มันกินเหยื่อหนูไปแล้ว
ปลาอะไรเนี่ย
ปลานิโมเฮ้ยปลานิโม
Wow.
นี่จะเป็นที่ไปตกปลานะครับ ใช้เวลา
ห้าชั่วโมงนะครับ
ถ่ายโดรนกันอยู่นะครับ
นะ เดี๋ยวน้องตั้งเรือให้ อ่าหนึ่งสองสามยิ้ม นิ้วนิ้วนิ้วโป้งพี่ใช่ไหม อ่าแยกออกครับอ่าโอเคนะเอียง
เอาเอามือถือก่อน
เย้แซมมี่ได้ปลาได้แล้ว
โอ้ยพี่แซมต้องไปด้วยนะ
พี่แซมเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่ง ตื่นเต้นไง
พอช้าก็ช้า
กินเหยื่อหนูไปแล้ว
ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราไปตกปลามาแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ได้มาน่าจะประมาณ ยี่สิบกิโลได้
โอ้โหเยอะมาก
เยอะมากไป
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะจาน
เกาะจานนะครับผมมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราจะมาแวะตรงนี้นะครับเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็จะไปทานอาหารกันนะครับสำหรับทริปนี้
มันจะมีเป็นซาซิมิจากปลาที่เราตกได้ค่ะ
ซาซิมิอ๋อ ครับ เดี๋ยวพาไปนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปเล่น ซัพบอร์ดกันด้วยนะ
อ๋อตรงนี้ก็เล่นจริงๆนี้ก็เล่นได้นะแต่เดี๋ยวไปเล่นอีกที่ดีกว่า
ใช่เดี๋ยวเราพาอีกที่สวยกว่า
ครับผม
ค่ะ
Wow.
จุดนี้เป็นไงบ้างน้ำน้ำใสไหม
น้ำใสมาก
ใสมาก
ปลาเยอะมาก
ปลาเยอะสวยเนาะตรงนี้
โอ้โหเดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปครับจุดต่อไปคือปลานีโม
ไปดูปลานิโม
ปลานีโมปลาโนมีสวยมากเดี๋ยวไปเจอกันครับที่ปลานีโม
ผมเป็นอัลฟาแมนเอ้ยไว้มางี้เลยไว้มางี้เลย
เฮ้ยว่ายมาทางนี้
ยังสวยพี่จุดนี้
เราทำ
น้ำใสมากพี่
ใสมากครับ
ทริปนี้เราอยู่ตรงจุดที่ดูปลานีโมนะครับสวยมากเดี๋ยวไปดูกันนะครับตามไปครับ ไป
เกาะ
เกาะแรด
เกาะแรดนะครับ
แรดค่ะ
เป็นจุด
เกาะแรดเกาะแรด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 
เกาะฮะ เกาะอันนี้จับแรดแล้วไม่ได้เกาะแรด
เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาทำซาซิมิทานกันที่นี่แล้วก็จะปิ้งย่างตรงนี้ด้วยเลยค่ะ
ครับ ซาซิมิก็คือปลาที่เราไปตกมานะครับ วันนี้
มีได้ปลาอะไรมาบ้างคะ
ว่ามีปลาอะไรนะปลาท้องเหม็นไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็ปลาเก๋าด้วย
ใช่ไหม ได้ได้ปลาเก๋าด้วยครับใช่แต่ตัวเล็กๆเราก็ปล่อยไป
ปลา ใช่ครับเราเอามาตัวตัวใหญ่ๆใช่
เอามาแต่ตัวใหญ่ ใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เราไปดูปลานีโมมา
ครับ
โคตรสวยเลยครับผมบอกเลยดำน้ำไม่ลึกครับ
ไม่ลึก
ดำน้ำแค่นิดเดียวแค่หัวเข่าครับแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับปลานีโมสวยมาก
<laughs> น้องให้น้องทำอาหารรอเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดู
ใช่เดี๋ยวเราเหนื่อยปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปกิน
ว่ามีอะไรบ้าง
ใครชอบตกปลานะผมบอกได้เลยว่าทริปนี้โคตรมัน
ปล่อย ขอบคุณค่ะ
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง มามามา
พอแล้วลูก คนอื่นบ้างเถอะ
นี่ก็เป็นแบบ สำหรับวันนี้กลับเป็นทริปตกปลานะครับห้าชั่วโมงนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้ดำน้ำแล้วก็ได้ดำน้ำด้วยค่ะ
ครับ ต้องการเหมารถตู้เที่ยวมาแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถบอกเราได้แบบเป็นเป็นทริปอ่า
เป็นทริปส่วนตัวพร้อมรถจากกรุงเทพเลยก็มีค่ะ
ใช่ครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ ไอ เลิฟ แสมสารหรือว่าติดต่อที่ BESTFRIEND HOLIDAY ก็ได้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ